ฟ้าเสิร์ฟสูงสูงลูกนี้พี่จินสู้สู้ดักสู้ยังสู้อยู่ยังสู้อยู่ไม่ยอมไม่ยอมสู้ไปสู้มาลงหรือเปล่าครับกล้องดูไม่ทันนะมัวแต่พากอุ้ยลงนะฮะอุ้ย อยู่ยังสู้อยู่ไม่ยอมไม่ยอมสู้ไปสู้มา ลง ครับแก๊งลูกเจี๊ยบครับตอนนี้เราอยู่กับการแข่งขันนะครับ ที่เล่นกันสนุกสนุกเพื่อสุขภาพนะครับโดยที่มีมือของลูกเจี๊ยบเล่นกันอย่างสนุกสนานนะคะตอนนี้มีตัวละครคือพี่จิ้นนะครับแล้วก็พี่บิ๋มพี่บิวตี้แล้วก็พี่ฟ้านะฮะสกอร์ สูสีกันมากเลยฮะสิบเก้าต่อสิบห้านะครับอีกสองลูกจะชนะแล้วนะครับฝั่งเสื้อขาวนะคะ ตอนนี้พี่ฟ้าตบพี่บิ๋มเหนียวมากครับไม่ยอมบิวตี้ก็ไม่ยอมบิวตี้หยอดเดี๋ยวเลี้ยวอูลงไปแล้วนะฮะ ต้องชมจริงๆนะเป็นการรับหน้าเน็ตแบบว่าเฉียบคมละเป็นงานละเอียดมากครับหยอดลูกนี้พี่บิ๋มถอยหลังสองทีตีลูกนี้พี่บิ๋มปัดเบาๆไว้ติดเน็ตนะฮะเสียดายนะฮะ ตอนนี้พี่บิวเสิร์ฟต่อด้วยความมั่นใจฮะ นะหยอดมันโอ้โหพี่จินลูกนี้สวยงามมากฮะระหว่างที่เขากำลังสู้กันเต็มที่พี่จินมันรับหยอดเบาๆโอ้โหสวยงามนะเล่นกล้องไปหนึ่งทีลิโพหนึ่งทีนะ ถือว่าสวยนะพี่บิ๋มขำท่าลิโพเลยเสิร์ฟพลาดนะฮะ สกอร์ตอนนี้สูสีมากฮะจะจบเกมแล้วนะพี่ฟ้าเสิร์ฟอย่างตั้งใจ พี่ฟ้าเต็มแรงพี่จินก็เต็มแรงไม่ยอมครับพี่จินไม่ยอมอีกบิวตบลูกนี้หูยกลางครับกึ่งกลางการตบกึ่งกลางทำให้ทั้งสองข้างสิบเจ็ดสิบนะฮะหูมีการมาแจ้งสกอร์ด้วยฮะสุดยอดจริงๆนะฮะ พี่ฟ้าเสิร์ฟสูงสูงลูกนี้พี่จินสู้สู้ดักสู้ยังสู้อยู่ยังสู้อยู่ไม่ยอมไม่ยอมสู้ไปสู้มาลงหรือเปล่าครับกล้องดูไม่ทันนะมัวแต่พากอุ้ยลงนะฮะอุ้ย อยู่ยังสู้อยู่ไม่ยอมไม่ยอมสู้ไปสู้มา ลงฝั่งนู้นสู้จนได้ชนะไปนะฝั่งนู้นดุมากครับบอกเลย พี่บิ๋มหัวเต็มแรงนะครับเริ่มแรงแล้วนะโอ้ยพี่จินหยอดลูกนี้ฉลาดมากครับ อุ้ยหยอดได้คะแนนด้วยนะครับไม่สามารถหยอดกลับได้นะสิบเอ็ดสิบแปดนี่นะฮะมันบอกสกอร์กล้องด้วยนะฮะรู้งานมากนะฮะ นี่นะพี่บิวตี้ตบลูกนี้อุ้ยสวยงามนะพี่บิ่มย่อไม่ทันนะบอกเลยนะ ตบเหมือนว่าโอเคเลยอาทิตย์ทางได้พี่จินเต็มแรงเหมือนกันฮะพี่จินยังเต็มแรงไปหลังคอร์ต มาลูกนี้อุ้ยติดเน็ตนิดเดียวนะถ้าหยอดลูกเมื่อกี้จะเข้าศูนย์หนึ่งนะฝั่งนู้นขึ้นนำนะอีกก้าวเดียวเขาก็จะได้รับเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทไปครองนะ อุ้ยตบลูกนี้ปิดเกมทันทีนะพี่ฟ้าต้องชมพี่ฟ้านะนี่นะอุ้ยสาวคนนี้นะเป็น man of the match นะ หนึ่งล้านบาทรับพี่ชัดนะนะแกงลูกเจี๊ยบมีแค่มีแค่หนึ่งล้านบาทหลอกๆเลยฮะ โอ้ยอุตส่าห์วิ่งมาตบพี่ฟ้าบอกโอเคนะนี่นะ man of the match รู้สึกไงที่ชนะนะพี่ฟ้ารู้สึกไงที่ชนะ
ดีใจมากค่ะ
ดีใจมากนะฮะ
เดี๋ยวจะไปรับเงินรางวัล
นี่นะต้องต้องต้องเก็บลูกนี้ไปเป็นอ่าอะไรที่ระลึกนะฮะพี่บิวตี้ปิดปิดรายการแกงลูกเจี๊ยบด้วยฮะใครอยากใครอยากได้แกงแกงลูกเจี๊ยบนี่ยังไงฮะ
มาได้เลยค่ะ ลงชื่อใน เพจนะคะ
เย
ก็เข้ามาเล่นกันเยอะๆค่ะ
่ เก่งเก่งรับไหมอ่อนรับไหมฮะ
รับแต่มือ
มือบ้านๆตีหน้าบ้านมืออ่อนมือเบายินดีต้อนรับนะฮะ
บ้านๆค่ะ ตีหน้าบ้านมือเบา เอาแบบเล่นไม่เครียดไม่ไปโอลิมปิกค่ะ
Okay.
เย่โอเค บ๊ายบาย
แต่พัฒนาเร็วมาก